รี่ครับผมสามารถเรียนปวชเนี่ยไปพร้อมๆกับหลักสูตรกศนม หก ได้ไหมครับคำถามของน้องกวีวัฒน์เนี่ยน่าปวดหัวมากนะครับ เพราะถ้าน้องจะเรียนปวชเนี่ยพร้อมๆกับกศนม หก เนี่ยไม่ได้นะครับแต่น้องเนี่ยสามารถเรียนปวชพร้อมๆกับหลักสูตรม สี่ สายสามัญได้ครับในบางโรงเรียนหลักสูตรนี้เนี่ยมีชื่อว่าหลักสูตรทวิศึกษานะครับซึ่งมีมานานเก้าปีกว่าแล้วจังหวัดที่เริ่มหลักสูตรนี้เนี่ยเป็นจังหวัดแรกคือจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหลักสูตรทวิศึกษาเนี่ยมันเป็นความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยอาชีวะครับกับโรงเรียนสายสามัญคือเขาจะให้น้องเนี่ยเรียนพร้อมกันสองที่เลยครับเช่นที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายเนี่ยเขาจัดหลักสูตรทวิศึกษาเนี่ยร่วมกับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบห้าแล้วก็โรงเรียนบ้านห้วยไร่สามัคคีซึ่งเขาจะสอนน้องเนี่ยทำอาหารนานาชาติเช่นสอนทำอาหารมาเลนะครับนาซีเลอหมักทำยังไงแล้วพอน้องเรียนจบเนี่ยน้องจะได้วุฒิทั้งปวชแล้วก็วุฒิม หก แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเก้าปีกว่าที่โรงเรียนปล่อยให้เด็กค้างเติ่งครับเนื่องจากน้องเนี่ยต้องวางแผนแล้วก็บุ๊กตารางแล้วก็เดินทางนั่งรถไปมาระหว่างสองโรงเรียนนี้ครับมันทำให้บางทีเนี่ยอาจารย์กับนักเรียนเนี่ยเวลาไม่ตรงกันนะครับแล้วนักเรียนก็โดนทิ้งไว้กลางทางครับซึ่งโรงเรียนที่สอนจนจบครบทุกหลักสูตรก็มีอยู่จำนวนหนึ่งและบางที่เนี่ยมีหลักสูตรช่างยนต์ด้วยนะครับวิธีเช็คว่าโรงเรียนหรือวิทยาลัยของน้องเนี่ยมีหลักสูตรทวิศึกษาหรือเปล่าได้ให้ถามอาจารย์ที่สอนน้องอยู่นะครับส่วนใหญ่โรงเรียนที่สอนหลักสูตรนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลนะครับหรือว่ากันดารมากซึ่งเขาเน้นช่วยเด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษานะครับและสุดท้ายเนี่ยขอให้น้องกวีวัฒน์เนี่ยมีโอกาสได้เรียนหลักสูตรนี้นะครับ